อันนั้นงานบ่าวพริก เพิ่นสอบตำรวจได้พ่อแม่ สุญญาเพิ่นก็เอ็ดหวันเอ็ดเพลอเฮอหลานจะไปล้ำไปเล่นเนาะ ก็หาทางทางเฮอเนาะ เออมันป้องมันใสให้ได้สติปัญญาเพิ่นว่าอันนี้ก็แต่งเครื่องเสื้อบาท อันนี้ผู้เพิ่นละไปล้ำไปเล่นกะ ดาเสื้อบาทอยู่ เออเป็นอันนั้นเด้อหลานเอ้ย เสื้อพกเสื้อบาท ไปล้ำไปเล่นกะเฮอ อันนั้นเลิกกะเฮอมันได้สติให้ได้ปัญญาคิดออกมา เออมันจบ ตามหลักสูตรของมัน เต็มการเต็มงาน
ลายอยู่จะไปทางไหนหา
ญาติพี่น้องก็มาฟื้นมานั้นนำ
มาล้างมาจัดเลยค่ะ จัดค่ะ
เอาเด้อกันอันนี้ก่อนสักหน่อย เติงซักภาพก่อน อันนี้ อันนี้ อันเดต้มเนื้อเลี้ยงญาติพี่น้อง เบิ่งเอาหน้าตา เอาหน้าตาแมคโครได้ <laughs> แมคโครกำลังขลุ่น เด้อพี่เอ๋ย อันนั้นเลี้ยงพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนกับพื้นกาดีมกดีเจอ แกไปเล่นล้ำเล่นหนังสือเนาะ แมคโครแซวๆอยู่ กำลังเอ็ดอยู่เอ็ดกิน ต้มเนื้ออันนี้นะ ภาษาพุทไทยว่าต้ม ต้มแล้วก็จำ น้ำจิ้มขมๆ